เป็นเกมที่ฟอร์มดีเรตติ้งเขียวยกทีม จนเลือก Man of the Match ไม่ถูกเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลเกมเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในโปรแกรมลีกคัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แน่นอนว่าแมตช์นี้มีอะไรให้พูดถึงเยอะไปหมด จะภาพรวมรูปเกมแผนการเล่น หรือฟอร์มส่วนตัวของนักเตะที่ดูเหนือกว่าไก่เดือยทองทุกกระบวนท่า เหตุการณ์เรียงหน้ายิงประตูที่บรรดาแนวรุกทั้งโคดี้กักโปโมซาร่าไปจนถึงมิดฟิลด์และเซนเตอร์อย่างโซบอสไลและฟานไดต่างก็มีชื่อบนสกอร์บอร์ดทุกตำแหน่ง ที่สำคัญชัยชนะถล่มทลาย 4-0 เกมนี้ ยังส่งลิเวอร์พูลทะลุไปถึงรอบชิงดำกับนิวคาสเซิลที่เวมบลีย์และนี่เป็นการป้องกันโทรฟี่ลีกคัพในฐานะแชมป์เก่าของหงแดงด้วยสำหรับเดอะค็อปจะมีช่วงเวลาไหน เชียร์ทีมรักกันแบบฟินๆ มีความสุขไปกว่าชั่วโมงนี้อีกล่ะ เอาล่ะท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่น ย้อนกลับไปเกมเมื่อคืนกับสเปอร์อีกครั้ง หลายคนอาจโฟกัสผลงานสุดร้อนแรงของผู้เล่นแนวรุก อีกไม่น้อยพากันพูดถึงฟอร์มอันยอดเยี่ยมของนักเตะแผงมิดฟิลด์หากแต่มีช็อตหนึ่งที่ผมกลับประทับใจเป็นการส่วนตัว และนี่คือโมเมนต์ที่บ่งบอกถึงคาแรคเตอร์ของลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันได้ชัดเจนเห็นภาพครับ โอเค เริ่มต้นแบบนี้ อย่างที่ทราบกันว่าก่อนเกมที่แอนฟิลด์จะเริ่มเขี่ยบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์กุมความได้เปรียบมานิดหน่อย เมื่อพวกเขาบทชนะลิเวอร์พูล 1-0 ในเลกแรก คืออาจไม่ได้มากมายอะไร แต่ไก่เดือยทองก็มีสกอร์ตุนในกระเป๋ามา 1 ลูก คราวนี้ตัดสลับมาเกมนัด 2ลิเวอร์พูลที่ได้กลับมาเล่นในบ้าน ก็พยายามขึงเกมรุก บุกเข้าใส่ทีมเยือนหวังทวงคืนประตูแรกให้ได้ ที่สุดแล้วหลังเฉียวไปเฉียวมาอยู่หลายครั้ง นาที 34 ลูกทีมของอาร์เนอร์ชล็อตก็ทำสำเร็จ ใช่ครับ สกอร์รวมกลับมาเท่ากัน 1-1 ลิเวอร์พูลกลับคืนสู่เกมจากลูกเปิดไซด์ก้อยของโมซาร่าบอลลอยไปเข้าเท้าตัวไกลอย่างโคดี้กักโปที่จัดการหัวตุ้มเดียวไม่ต้องจับ หลังปีกดัชแมนซัดบอลตรงตาข่าย บรรยากาศในแอนฟิลด์ก็กลับมาคึกคักสุดขีด เช่นเดียวกับนักเตะลิเวอร์พูลที่กรูกันไปกอดคอฉลองประตูแถวมุมธง มองผิวเผินช็อตนี้เหมือนจะไม่มีอะไร ก็แค่นักเตะวิ่งไปดีใจกันตามปกติ หากแต่ถ้าลองสังเกตดีๆ จะพบว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลคนหนึ่งไม่ได้เข้ามาร่วมวงอยู่ในเฟรมด้วย และเขาคนนั้นคือเฟอร์จิลฟานไดค์กัปตันที่เลือกจะไม่เข้าไปฉลองประตู แต่กลับออกแอคชั่นสั่งการเพื่อนร่วมทีม ให้รีบเอาบอลกลับมาเล่นต่อเร็วที่สุดสำหรับฟานไดค์นี่คือลูกยิงตีเสมอ ไม่ใช่ประตูชัยพาทีมเข้าชิงซะหน่อย แถมเวลายังเหลืออีกเยอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไว้สกอร์ขาดหรือจบเกมชนะคู่แข่งแน่ๆ แล้วค่อยมาฉลองทีหลังก็ยังไม่สาย อีกอย่างกำลังใจโมเมนตัมกำลังเทมาฝั่งลิเวอร์พูลบางทีการรีบเอาบอลกลับมาเล่น เจ้าบ้านอาจสร้างโอกาสทำเกมรุก บุกเข้าใส่ทีมเยือนต่อเนื่อง เผลอๆฟานไดค์อาจมองไปถึงลูก2ก่อนจบครึ่งแรกแล้วก็ได้ ตัดสลับไปกลุ่มนักเตะหงแดงที่กำลังดีใจเพลินๆ ทันทีที่เห็นกัปตันโบกมือตะโกนเรียกให้กลับมาเล่นต่อ ทุกคนก็สลายม็อบวิ่งกลับไปประจำการตำแหน่งอย่างรวดเร็วครับ โดยเฉพาะโซบอสไลน์นี่รีบดึงบอลจากกราเฟนแบกโยนให้สเปอร์เอาไปตั้งตรงจุดเดี๋ยวนั้นเลย โอเค ทั้งหมดอาจเป็นโมเมนต์เล็กน้อย ไม่ถูกหยิบยกมาพูดถึง ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายต่อรูปเกม หากแต่มองอีกมุมการมีกัปตันผู้คอยเตือนสติ ดึงสมาธิปลุกเร้าเพื่อนๆอยู่ในสนาม แถมเป็นพี่ใหญ่ยืนคุมแนวรับอยู่ด้านหลัง ยังไงก็อุ่นใจเสมอ ถึงตรงนี้นอกจากโมเมนต์เรียกเพื่อนกลับมาเล่นต่อแล้ว ฟันไดยังเป็นคนโหม่งประตูปิดกล่อง ดับความหวังทีมเยือนช่วงท้ายเกมนาที 80 ด้วย ข้อมูลน่าสนใจคือนับตั้งแต่ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลครั้งแรก ในเดือนมกราคม 2018 หรือราว 7 ปีก่อน จนถึงวันนี้เฟอร์จิล ฟานไดก็ทำผลงานทุกรายการไปแล้ว 26 ประตู 13 แอสซิสต์และนั่นคือตัวเลขสถิติมากกว่าเซนเตอร์คนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกทุกอย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ พวกเรารอคอยวันนี้ ถึงแม้จะไม่ใช่เกมที่ง่าย แต่ทุกคนทำได้ดีมากๆ ผมจะทำหน้าที่กัปตันสุดความสามารถ การได้เดินนำเพื่อนร่วมทีมลงสนามนัดชิง คือเรื่องน่าภูมิใจเสมอ นี่คือโอกาสพิเศษนะ เราจะตั้งตารอคอยเกมวันนั้น อย่างไรก็ตามเราต้องโฟกัสโปรแกรมลีกคัพนัดต่อไปที่จะแข่งวันอาทิตย์นี้ก่อน ฟานไดกล่าวหลังเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไว้แบบนั้นก็ถือเป็น senior พี่ใหญ่เต็มตัวเลยครับสำหรับเฟอร์จิล ฟานไดมองย้อนกลับไปช่วงย้ายมาใหม่ๆ จากดีลที่หลายคนเคยสบประมาทว่าค่าตัวแพงเกินจริงลิเวอร์พูลก็หน้ามืดไปซื้อกองหลังกลางตาราง ราคาสถิติโลกมาร่วมทีม แล้วกลับมาดูวันนี้สิ เขากลายเป็นทุกอย่างในแนวรับ ยืนระยะได้ยาวนานแถมขึ้นทำเนียบกัปตัน ภาวะผู้นำเต็มเปี่ยม ต้องบอกว่าเฟอร์จิล ฟานไดมาไกลมากๆเลยครับ